เพิ่งเปิดไปสาขาหนึ่งเปิดใหม่ก็แบบที่แถวฝั่งธน
อ่า
อะไรอย่างงี้ก็แบบว่าช่วงนี้ก็ปลุกปั้นสาขาใหม่อยู่
อ่า
อ่า
และตอนนี้เหน่งชินหรือยังกับคำว่าผู้บริหารท่านหนึ่ง
ก็ยังไม่ค่อยชินนะรู้สึกว่า <laughs> รู้สึกว่าแบบ เราอะสร้างมาจากเล็กๆใช่ไหมแล้วเรารู้สึกว่าแบบเหมือนกับเราก็ค่อยๆโตค่อยๆก้าวเราก็ยังเป็นเราคนเดิมอยู่อะแต่ว่ามันก็พอบริษัทมันใหญ่ขึ้นอะมันก็ แบบว่า <laughs> ก็บางทีลูกบางทีเออใช่บางที
ก็ต้อง ตอนนี้ตอนนี้
คือแต่ก่อน
ตอนนี้ เออ
เราจะโอเคเรามันเป็นนักแสดงใช่ไหมแล้วเราก็แบบเข้ามาบริษัทเงี้ยเราก็จะสวัสดีทุกคนสวัสดีครับพี่ทุกคนเป็นพี่เราหมด
อ่า เออ
ทีเนี้ยมันจะเริ่มมีคนเรียกเราว่าพี่บ้างแล้วหรือแบบว่าเป็นแบบหรือเริ่มเป็นเจ้านายแล้วอะไรเงี้ย
อ๋อ
มันก็ feeling แปลกๆเหมือนกันแต่ว่าผมก็ยังแบบ ก็คิดว่ายังทำตัวเหมือนเดิมนะ
ตอนนี้ทำหน้าที่หมอกับทำหน้าที่ผู้บริหารไหนมากกว่ากันเวลาที่เข้าออฟฟิศ
ก็แบบ ก็ หมอไม่ค่อยได้ลงตรวจเลยช่วงนี้ <laughs>
อ่า ก็แสดงว่าหลักๆอยู่ที่การเป็นบริหาร
ไปไม่เจอหมอเหรอเจอหมอมาไปอ่ะ
ใช่ใช่
ทีนี้พอเราต้องมาทำงานบริหารเป็นไงบ้างเนี่ยแล้วแบบ
ใช่ก็ ปรับตัวเยอะครับก็รู้สึกว่าเหมือนกับ เราก็ต้องคิดภาพรวมมากขึ้นเพราะแต่ก่อนเราทำงานเป็นหมออย่างเดียวใช่ไหมเราก็ต้องคิดแบบเฮ้ยเคสนี้มีอะไรเราก็เจาะไปเป็นเคสเคสอะไรเงี้ยแต่พอแบบ ได้ก้าวเป็นผู้บริหารบ้างแล้วอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า ต้องมองภาพรวมมากขึ้นต้องมองแบบภาพใหญ่เอ้ยเด็กๆต้องมีความแบบเฮ้ยน้องๆเขาจะอยู่ได้ไหมอะไรเงี้ยแบบเหมือนแบบบางคนก็ต้องเรียกคุยรายคนว่าแบบเอ้ย ทางบ้านแบบบ้านมีปัญหาอะไรไหมอะไรเงี้ยแล้วแบบเอ้ยบริษัท support อะไรได้บ้างหรือว่าแบบมีปัญหาอะไรเรียกมาคุยส่วนตัวก็เยอะมัน
นี่คือ
จริงๆ
มีเรื่อง
เธอ
หมอจริงๆเหน่งต้อง
อะไรเยอะ
keep look มาจริงๆเพราะเราเป็นคนที่แบบว่าร่าเริงเฮฮาเราต้อง
ทำหน้าที่เลยเหรอ
keep look ไหมว่าเราเป็น look ผู้บริหารท่านหนึ่ง
ไม่ คิดว่าไม่นะคิดว่าไม่แต่ว่าผมว่ามันก็เป็นแบบ
อ่า
มันเป็นโหมดที่บางทีแบบเราร่าเริงอยู่เรื่อยๆใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่ามีเรื่องอะไรแบบซีเรียสอย่างเงี้ยแล้วเราแบบเปลี่ยนไปนิดนึงอ่ะ น้องๆเขาจะเริ่มแบบโอเค
เก่ง
อ่ะก็จะเริ่มแบบว่ารู้แล้วว่าพี่เหน่งแบบ อันเนี้ยซีเรียสถ้าแบบซีเรียสเราก็จะซีเรียสซีเรียสจริงอะไรเงี้ยแต่ถ้า
อ่า
อ่า
ปกติเราก็จะฮาเฮฮาเหมือนเดิมก็แบบ
เออ
จริงๆก็ผมว่าจะน่าจะเป็นสายแบบรับฟังมากกว่าแบบเวลาแบบเหมือนกับ น้องๆมีปัญหาอะไรการทำงานอะไรเงี้ยใช่ใช่ก็แบบก็อาจจะแบบว่ามาปรึกษาเราแบบว่าเออหนูมีเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะแบบมีทางออกอะไรบ้างอะไรเงี้ยก็ให้คำแนะนำได้เท่าที่ทำได้อะไรเงี้ยครับ
คอย support ทุกคนเลยเหรอ
อย่างเวลาลูกค้ามาใช้บริการอย่างเงี้ยค่ะ
นี่ในก็ใน
แบบแม่ของน้องน้อง
น้องหมา
น้องน้องหมาอย่างเงี้ยเขามีแซวไหมแบบหมอหล่ออะไรอย่างเงี้ยคุณ
มีแอลมามีแอลมาแอ
เออเขามีแอลคุณไหม
ลหมอมา
ไม่หรอก
เออ
ไม่เอา
เป็นพี่พี่จะแอลไหมล่ะ
แอล
แอล
เอ้ย
พวกพี่เป็นคนตรงค่ะ
ไม่แต่ว่าลูกเราป่วยอยู่นะ
นี่ไงมาภาษาหมาเนี่ย
แอลแอล เราอาจจะใช้น้องเป็น
เป็นสะพานเป็น
ข้ออ้าง
ในการดิวกับหมอ
เออ
อันนี้เราส่วนตัวแล้วแหละ
จริงคิดว่าด้วยหน้าตาเรามันมีผลต่อการที่ลูกค้าจะตัดสินใจในการไปรักษาไหม
ใช่ในการไปใช้บริการไง
ไม่มันต้องขึ้นอยู่กับตัวน้องสิว่าน้องป่วยต้องมันก็ต้องรักษาถูกไหมล่ะ
อ่า
แต่มันก็มีโรงพยาบาลหลายโรงพยาบาลไงคุณ
แต่ถ้าเกิดก็ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ยินดียินดี
มันมีแบบเคสแบบว่าลูกค้ามา
ยินดี
request จะต้องเจอหมอเหน่งให้ได้บ้างไหม
ก็มีเอ้ย เอ้า ก็มีบ้างแต่ว่าส่วนใหญ่เขาก็จะไปที่สาขากันแล้วก็แบบบอกน้องไว้ว่าแบบหมอเน๋งเข้าวันไหนอะ
อ๋อ
และ คำตอบที่ได้ก็คือ
ไม่เข้าค่ะ
ไม่เข้าเลย
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
เออเห็นไหมล่ะ
ใช่ใช่แต่ว่าก็แบบ
เออ
ช่วงนี้ก็แบบว่าไม่ได้ลงตรวจเองแต่ว่าก็เข้าไปตรวจสาขาแบบบ่อยๆเรื่อยๆก็แบบ
อ่าอ่า
สาขาละวันอะไรอย่างเงี้ยถ้าแบบใครแจ็คพอตก็เจออะไรเงี้ย
แล้วก็
เอาจริงช่วงนี้เหน่งผันตัวแบบดูแลธุรกิจเต็มตัวปะ
ธุรกิจเต็มที่แล้วงานละครอ่ะ
ก็ไม่นะคือช่วงนี้คือเหน่งอะเพิ่งปิดกล้องไป2เรื่องใช่ไหมก็มีดวงใจจอมกระบี่กับเรื่อง Good Doctor ที่มันปิดพร้อมๆกันแล้วตอนนั้นเปิดพร้อมกันแล้วก็ปิดพร้อมกันคือช่วงนี้มันก็เลยเป็น
อ่า
period ที่แบบรู้สึกว่า เราอาจจะได้ถอยมาพักผ่อนสักแป๊บนึงเพราะว่าเราทำงานหนักมากช่วงก่อนอะไรเงี้ย ก็มีโอกาสแบบว่าก็ มาดูแลบริหารมากขึ้นใครมาครับเนี่ย
เกาหลีเกาหลี
อ๋อ
สาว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 
ก็ได้บริหารมากขึ้นแล้วก็แบบมีเวลาให้ตัวเองมากขึ้นก็แบบไป recharge แบตอะไรแบบไปเที่ยวเยอะอะไรเงี้ย
ไม่งั้นถามว่าที่เปิดมามันเริ่มคืนทุนยัง
คืนแล้วมั้งกำไรแล้ว
ที่เปิดไปอ่ะแล้วเงินมันเริ่มแบบว่า
เงินที่ลงไปคืนทุนบ้างยัง
เริ่มทำให้เรายิ้มยัง
อะไรนะ คือตอนนี้เรื่องเงินไม่ใช่ประเด็นแล้ว มันเป็นความรับผิดชอบมากกว่าแบบหมายถึงภาระหน้าที่อ่ะคือตอนนี้
อ่า
กลายเป็นว่าแต่ก่อนนะถ้าเกิดสมมติว่าโอเคพนักงานเราไม่เยอะใช่ไหมเราก็จะแบบเฮ้ยก็เนี่ยแหละกำไรก็โอเคดี happy ตอนนี้คือแบบ คือมันก็ มันสาขาเยอะมันก็บริษัทมันใหญ่ขึ้นจริงแต่ว่าเราก็มีแบบภาระเยอะด้วยอะไรเงี้ยรายจ่ายมันก็เยอะแบบพนักงานน้องๆก็ต้องดูอยู่ได้ด้วยอะไรเงี้ย
แล้วเป็นไป
ก็เลยแบบว่า มันก็มีความเครียดในอีกแบบหนึ่ง
และเป็นไปตามที่เราตั้งเป้าหรือตั้งใจไว้ไหมว่าเฮ้ยต้องคืน
ภาพในหัวที่คิดไว้มันต้องเป็นอย่างนี้หรือว่า
ก็จริงๆแล้วมันก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรคืออนาคตต่อไปผมก็มีแบบ plan ไว้แหละว่าแบบบริษัทจะเดินไปในทางไหนแล้วก็แบบหรือว่าโรงพยาบาล เครือข่ายเราจะ เดินไปทางไหนอะไรเงี้ยตอนนี้มันก็ยังไม่ถึงเป้าหมายที่แบบรู้สึกว่าอยากจะให้มันเป็นอะไรเงี้ยแต่ว่าก็จะพยายามแบบ ทำต่อๆไปเรื่อยๆเลย
อ่ะแล้วตั้งเป้าว่าคืนทุนเมื่อไหร่
เป้าหมายสูงสุด
คืนทุนเหรอ
คืนทุน
คืนไปนานแล้ว
อ่า เลิศเลิศเลิศ
แต่เป้าหมายสูงสุดของเราจะยังไง
เอ้ยคุยอะไรคุยอะไรเนี่ย
อ่า
เป้าหมายสูงสุดของเราจะยังไงจะตั้งเป็นโรงพยาบาลใหญ่เลยไหมหรือว่าจะเป็นเครือข่ายไป
อะไรครับ
อันนี้ก็ครบวงจรแล้วปะ
เรื่อยๆ
อะไรนะ
หมายถึงว่าเป้า
ก็ใช่คือผมอะมี คือผมอะยังทำเป้าหมายแบบสูงสุดไม่สำเร็จก็คือแบบเหมือนกับอยากตั้งโรงพยาบาลที่แบบว่าเป็นแบบเหมือนแบบศูนย์รวมว่าแบบ
โรงพยาบาล
เป็นแบบว่าเป็นพอเรามีฮาโตะอะไรสาขาใช่ไหมแล้วก็แบบ
โรงรักษา
มันก็จะแบบอยากได้โรงพยาบาลที่เป็น center สักอันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
แต่นี่
อันนี้ก็คือเป็นนี่อายุ
ตอนนี้มีกี่สาขาแล้วทั้งหมดของ
ตอนนี้7ครับ
เจ็ด
ใช่แล้วก็ปีหน้า มกราคมกุมภาเนี่ยน่าจะเปิดอีก2
อ๋อก็เป็นแปดเอาจะตั้งใจว่าจะกี่สาขาเห็นจะนัวเป็น center ใหญ่สักแห่งหนึ่งอะไรเงี้ย
ก็ขึ้นอยู่กับทางบอร์ดบริหารด้วยว่าเขาอยากจะไปแค่ไหนอะไรเงี้ย
อันนี้คืออายุน้อยร้อยล้าน
พันล้านแล้วตอนเนี้ย
พันล้านแล้ว
นี่ 100 ล้าน
ชอบชอบ
ไม่
ไม่
อ่ะแล้วมันทำให้เจอเพื่อนมาแก๊งเพื่อนเราที่ต้องไปต่างประเทศที่ต้องไปตะลุยอียิปต์อะไรเงี้ยมันจะมีโอกาสได้แบบไม่อย่างคุณเตอย่างเงี้ย
ไม่เข้าป่าเออ
ได้เจอบ้างไหมหรือว่าไง
คือผมบอกเลยนะผมเจอทุกคนยกเว้นคุณเต
อ่ะคุณเตเข้าไปเลย
เอ้าทำไมอ่ะเขาไม่มีเวลาให้เราเหรออยู่ดีเขาก็ยุ่งเหรอ
เขาเป็นแบบว่าผู้ยิ่งใหญ่แล้วเขาจะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะแต่เราเป็นผู้บริหารท่านหนึ่งนะเขาต้องให้เวลากับเราดิ
ไม่มาเจอ
เขาต้องหาเวลามาเจอเราดิเออ
เออ
อ้าว
เอาไปไหม
แล้วไปต่อไงอ่ะ
ทำไมถึงไม่ได้เจอเขาอ่ะ
อ่ะทำไมคุณจะไปทำให้เจอคุณเต
ไม่คือช่วงเนี้ยเขาก็คือก็โทรคุยกันอยู่อัปเดตกันอยู่แบบเขาก็บอกว่าเออช่วงเนี้ยก็ถ่ายเยอะ
เออ
อะไรเงี้ยก็คือมีท้องเสียบ้างมีอะไรบ้างอะไรก็ถ่ายเยอะ
อ๋อถ่ายเยอะคือไม่ได้ถ่ายละคร
ก็เลยไม่ใช่พูดเล่นพูดเล่น
เหนื่อยว่ะเออเห็นไหมล่ะ
ไม่เขาถ่ายเรื่องไอ้นั่นอะเชอรี่เมจิกใช่ไหมเออเขาก็อัปเดตให้ผมฟังอยู่ว่าแบบเออช่วงเนี้ยมันแบบเหมือนเร่งปิด
เออ เออ
เออ
แล้วก็เลยแบบอ่ะอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันอะไรอย่างเงี้ยอะไร
แล้วพอไม่ได้เจอกันมันเงียบๆหูไปบ้างไหม
ฮะ
หูเราเงียบๆไปมั้ยพอไม่ได้เจอกันอ่ะ
ไม่นะเพราะโทรมาแต่ละทีนี่ก็นานอยู่เออก็โทรมาอัปเดตเรื่อยๆช่วงนี้เขาก็อยู่กับพี่นิวไงเขาก็ไม่ค่อยเจอผมหรอก
เออ
เออแต่ส่วนใหญ่โทรมาแล้วอัปเดตอะไรคุณเตเนี่ยเขาจะบ่นอะไรให้ฟังเป็นอันดับแรก
เออ เออ
มาเขาเล่าก็พังนะอย่าใช้คำว่าบ่น
เออ เออเขา
อะไรนะ
เขาบ่นหรือเขาเล่า
เล่าอะไรเป็นอันดับแรกเวลา
อันดับแรกอ่ะเขาก็ไม่คือพวกผมเป็นแบบมันเป็น real relationship ไงคือแบบว่าส่ง reel ตลกตลกให้กันอะไรเงี้ยเออแต่ว่า
อ๋อ โอเค
เวลาโทรมาบ่นเนี่ยก็อยากไปนู่นอยากไปนี่เฮ้ยแบบมีความมีภาพฝันเอาไว้เหน่งเราต้องไปเคนยากัน
อ่า
ว่าไปเคนยาได้ไปยังทำแพลนยัง
<laughs> แต่ว่า ไม่เพิ่งคุยกันเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเลยแต่ว่า คิดว่าอาจจะอีกสักนานกว่าเขาจะได้ไปอะไรเงี้ยกว่าเขาจะว่างตรงกับเราได้เลย
มันจะลำบากไหมไปเคนยา
แต่ยังไม่ล้มนะแผนที่ไปเคนยาเนี่ย
อยากไปอ่ะ
ยังไปอยู่ยังแพลนอยู่
จริงๆไปจริงๆเนี่ยพร้อมไปเลยนะแต่ว่าเขาไม่ว่างแค่นั้นแหละ
เออ
อ๋อ
เขาชอบเข้าป่าไง
ใช่ใช่ช่วงนี้เข้าป่าเยอะ
เออ เข้าป่าเขาดอยไง
โอเค
อ่ะ
โอเค
ได้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่ะ